หลังจากยอดขายตก ป้าอ้อยรู้สึกว่าตัวเองถูกกลืนหายจากตลาด ความอิจฉาที่มีต่อยายแสง เจ้าของร้านไก่ย่างฝั่งตรงข้าม ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความแค้นเงียบๆ คืนหนึ่ง เธอเดินลับๆ ล่อๆ ในตลาดยามเช้ามืด มือหนึ่งถือห่อผ้าสีแดงที่ได้จากหมอผี เธอยัดมันไว้ใต้เตาย่างของยายแสง ก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น เช้าวันนั้น เตาของยายแสงมีกลิ่นแปลกๆ กลิ่นไก่ไม่เหมือนเดิม ลูกค้าเริ่มติว่า ป้าป้า ไก่ป้ามันมีกลิ่นแปลกๆ นะ ซึ่งยายเองก็คิดว่ามันน่าจะเป็นจากถ่าน เวลาต่อมา ป้าก็ปวดหัว ร่างกายเริ่มอ่อนเพลีย ยายแสงฝันร้าย เห็นเงาคนเปื้อนเขม่าดำอยู่ปลายเตา ลูกชายของยายแสงก็กลับมาเยี่ยมแม่ เมื่อเห็นว่าแม่ไม่ค่อยสบาย คงได้พาแม่ไปโรงพยาบาล ซึ่งหมอก็บอกว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แค่อาการเมื่อยล้าทั่วไป เช้าวันหนึ่ง ยายแสงก็ไปขายไก่ย่างตามปกติ ลูกชายของยายก็ไปช่วยขายด้วย แต่คราวนี้และในขณะที่เขาเกลี่ยถ่าน เขาก็พบเศษผ้ายันต์สีแดงไหม้ใต้เตา ประจวบเหมาะกับแม่ที่ชอบเจ็บออดๆ แอดๆ ในเวลากลางคืนไม่หายสักที เขาจึงพายายแสงไปหาพระทันที หลวงตาสวดมนต์ แก้ของ ล้างสิ่งอัปมงคล พร้อมให้น้ำมนต์เอาไปพรมร้าน ลูกชายยายแสงกลับมาที่ร้านไก่ย่าง พร้อมกับพรมน้ำมนต์ตามที่พระอาจารย์บอก จากวันนั้น กลิ่นไก่ย่างหอมอีกครั้ง ลูกค้ากลับมา แต่ไม่มีใครรู้ว่าอะไรเคยอยู่ใต้เตานั้นมาก่อน แต่ในอีกด้าน ป้าอ้อยเริ่มเห็นเงาตามตัวเอง เธอฝันร้ายซ้ำๆ ฝันว่าไก่ย่างกลายเป็นเถ้าถ่าน เวลาเธอเดินกลับบ้านตอนกลางคืน หมาก็รุมเห่าเธอ และทุกครั้งที่จุดเตาย่างไก่ จะมีหนอนโผล่จากเนื้อไก่ จนป้าอ้อยกลัวจนวิ่งหนี จนผู้คนในตลาดเริ่มพูดกันว่า ป้าอ้อยโดนของย้อนกลับ สุดท้ายร้านป้าอ้อยก็ปิด ไม่มีไก่ ไม่มีควัน มีแต่ป้ายปิดกิจการแขวนไว้เงียบๆ บางคนเดินผ่านร้านเธอช่วงหัวค่ำบอกว่าได้กลิ่นไหม้ บางคนเล่าว่าเธอหายไปแล้วไม่มีใครเจออีกเลย มีชายคนหนึ่งบังเอิญผ่านไประแวกห้องเช่าป้าอ้อย เขาเห็นประตูห้องเช่าเปิดแง้ม เลยเปิดเข้าไปแต่ไม่เห็นใคร ในห้องมีแค่ห่อผ้าสีแดงอยู่บนโต๊ะ ข้างในมีเพียงเถ้าถ่านกับกระดูกไก่ไม่ไหม้ วันต่อมา ชาวบ้านมุงคุยกันด้วยสีหน้าเคร่งเครียดกลางตลาด บางคนรู้ บางคนเดา แต่ไม่มีใครกล้าพูดเต็มปากว่า เรื่องทั้งหมดมันเกิดจากอะไรแน่ ยายแสงเองก็เพียงมองร้านที่ปิดเงียบของป้าอ้อยด้วยสายตาเศร้า เธอไม่ได้รู้สึกยินดี แต่เธอสงสาร เช้าอ่อนๆ ยายแสงนั่งอยู่ข้างทาง กำลังใส่บาตรด้วยใบหน้าอิ่มสงบ เธอพนมมือแล้วกระซิบเบาๆ ว่า ขอให้หมดเวรหมดกรรมต่อกันนะ